คนใจบุญเมื่อเจอคนขอทาน
ขอเงินห้าบาทสิบบาทหน่อยจ้า ถือว่าสงสารคนขอทานนะจ๊ะโธ่คนขอทานน่าสงสารจังเลยอะเอาเงินนี้ไปซื้อข้าวกินนะจ๊ะ โห ร้อยหนึ่งเลยเหรอแม่หนู ขอบใจมากนะจ๊ะ
คนใจดำเมื่อเจอคนขอทาน
ขอเงินหน่อยจ้า คนละบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทก็ได้จ้า ตายแล้วฉันลืมพกเงินมาด้วยอะทำยังไงดีเนี่ย ป้าเอาเงินมายืมหน่อยสิ ยืมเงินฉันเหรอจ้าแม่หนู ฉันไม่มีหรอก แบงค์ลอยอยู่นั่นไง เห็นอยู่ทนท่อยังจะมาโกหกอีก ก็ได้จ้า
คนใจบุญเมื่อเจอคนตาบอด
ช่วยพาคนตาบอดข้ามถนนหน่อยจ้า ไม่ต้องห่วงนะจ้า เดี๋ยวฉันพาข้ามเอง
คนใจดำเมื่อเจอคนตาบอด
ช่วยพาคนตาบอดข้ามถนนหน่อยจ้า โอ๊ยไม่สะดวกหรอกค่ะ คนยิ่งรีบๆอยู่ คนสมัยนี้ใจไม้ใส่ระกรรมจริงๆเลย
คนใจบุญเมื่อเจอคนขอให้ซื้อของ
พี่สาวคะช่วยซื้อปากกาให้หนูหน่อยค่ะ ได้สิเดี๋ยวพี่ช่วยซื้อ ขายยังไงจ๊ะเนี่ย ห้าบาทค่ะ
คนใจดำเมื่อเจอคนขอให้ซื้อของ
พี่สาวคะช่วยซื้อปากกาให้หนูหน่อยค่ะ หนูจะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษา ไปไกลๆเลยนะไอเด็กพวกเนี้ยอย่ามารบกวนเวลาอันมีค่าของฉัน เดี๋ยวโมโหขึ้นมาเดี๋ยวแม่จับบีบคอเลยนี่ ใจร้ายจัง ไม่ซื้อก็บอกดีๆก็ได้ ไม่เห็นต้องด่าเลย
คนใจบุญเมื่อเจอคนเร่ร่อน
เฮ้ยหิวจังเลย แต่เราไม่มีเงิน อยากกินอะไรก็สั่งเลยนะ เดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง จริงเหรอฮะพี่สาว ขอบคุณมากนะฮะ
คนใจดำเมื่อเจอคนเร่ร่อน
น่ากินจังเลยอะถ้าเรามีเงินซื้อก็คงจะดี ออกไปไกลๆเลยนะสกปรก คนแบบนี้มาอยู่ใกล้ร้านข้าวได้ยังไง เห็นแล้วกินข้าวไม่ลงจะอ้วก
คนใจบุญเมื่อเจอคนแก่
แม่หนูจ๊ะช่วยกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ให้ยายหน่อย แล้วลูกหลานยายไปไหนล่ะคะทำไมต้องมากดเอง ลูกหลานยายอยู่ไกลน่ะ ยายเชื่อว่าแม่หนูเป็นคนดี ยังไงก็ไม่เอาเงินยายหรอก ได้ค่ะเดี๋ยวหนูกดให้
คนใจดำเมื่อเจอคนแก่
แม่หนูจ๊ะช่วยกดเงินตู้ เอ ที เอ็ม ให้ยายหน่อย ได้สิจ๊ะรหัสอะไรหรอ หนึ่งสองสามสี่จ้า เงินเก็บหมดบัญชีแน่อีกแก ฮึม เดี๋ยวป้ารออยู่ตรงนี้นะจ๊ะ ตู้เนี่ยมันขัดข้อง เดี๋ยวหนูไปกดตู้นั้นให้ ได้จ้า
คนใจบุญเมื่อยุงกัด
ยุงมาแต่ไหนเยอะแยะเนี่ยกัดเราเต็มเลย แต่ไม่เป็นไร ถือว่าบริจาคเลือดให้ยุง มันกินอิ่มแล้วเดี๋ยวมันก็ไป
คนใจดำเมื่อยุงกัด
โอ๊ยยุงบ้าเนี่ยกัดอะไรนักหนา กัดฉันดีนักใช่ไหม ต้องเจอนี่
คนใจบุญเมื่อเจอหมาจรจัด
โธ่เอ้ยหมาจรพวกเนี้ยน่าสงสารจังเลยอะสงสัยไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน เดี๋ยวเราไปหาข้าวมาให้มันกินดีกว่า
คนใจดำเมื่อเจอหมาจรจัด
รำคาญไอ้หมาจรจัดพวกนี้จังเลย เดี๋ยวเอายาเบื่อมาให้กิน จะได้ตายตายไป อยู่ไปก็ลกหูลกตา